อ้าวนี่ถึงที่ไหนแล้วคะ
อยู่ที่ ลุงเชาฟาร์ม
ไปกัน มันเป็นจะทำคลิปแบบคลิป1 ชั่วโมงยาวๆไหม
มีน้องหมามาต้อนรับด้วยนะคะนี้
ไหน น้องหมาเยอะเลย
หมากัดเด้อ
ช่วยหน่อยค่ะ เข้า 0.5 นะ
เอาอันนี้
อาหารว่าง
น้องอาจจะแตกได้
น้องอาจจะระเบิดได้เลย
อมยิ้ม
อ่ะหนูรีถ่ายหนูรีถ่าย
เจอเรื่องของ วัคซีนต่างๆที่ต้องทำ เยอะมากกว่า นั้นเจอที่บ้านเรา พาไปดู กายภาพเรื่องของ
คือเหรอของกล้องเหรอ ไปเรื่อย
วันนี้ก็ เป็นเกียรติอย่างมากที่มาเยือนลุงเชาฟาร์มนะคะ สิ่งที่ทุกท่านเห็นนะคะ ตรงนี้คือกองฟางนะคะ
เออ
เป็นฟางที่ ให้วัวกินค่ะ
อืม
ต้องเกิดของ กากปาล์ม
ตรงนี้ตรงด้านนี้ก็เป็นกากปาล์มนะคะ
สิ่งที่
ตรงนี้ก็เป็นฟาง
วัวเรามี มากที่สุดเรื่องกีบ มีกะลาออกมาเวลาเขาขี้ออกมาเนี่ยเป็นกากกะลา ทำให้วัวเรา สังเกตเลยว่าที่ประเทศไทย จะเห็นเลยว่ามีทีมโควิดเรื่องกีบเยอะมากเหตุผลหนึ่งเลยอ่ะไม่ได้เกิดจากที่ใดหรอกครับ จากกากกะลาที่เรา
ตอนนี้ก็จะพาไปดูวัวล็อตใหม่นะคะ ที่จะเอาไปขายในต่อไปค่ะ
หมาเฝ้าฟาร์มเยอะมากเลยนะคะ
วัว
เออ
วัว
อู้อันนี้วัวพันธุ์อะไร
เป็นวัวสาวนะครับ
วัวสาว
2 เดือนจนถึงประมาณ6 เดือน นะครับ เป็นวัวที่ประมาณ2 เดือนถึงจะเริ่มผสมได้นะครับ ด้วยส่วนสูงเรื่องความหนาเรื่องความลึกนะครับ body ตอนนี้เราใกล้เคียงกับทาง
เรามองวัววัวมองเรา
ของอเมริกาแล้ว แต่มีอย่างหนึ่งที่เราว่าปัจจุบันอเมริกาเขา ทำเรื่องของความหนามากกว่าความสูง นะครับ ไม่ใช่เป็นวัวสูง ปัจจุบันอเมริกาใช้เป็นวัวเฟรมกลางเหมือนที่วัวออสเตรเลียนะครับ แต่เวลาเราวัดดูอย่างเป็นพ่อพันธุ์รุ่นประมาณสัก senior เนี่ยความกว้างของตูดเขาจะประมาณขนาดนี้ นั่นคือสิ่งที่เรายังทำไม่ได้เพราะยังทำไม่ทัน
อืม
นะครับ แต่เวลาความสูงปุ๊บจะยืนก็ประมาณนี้ของพี่ สูง 185 ก็จะสูงประมาณเท่านี้แหละวัวของเขาที่เป็นพวกแชมป์อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งเราความสูงบ้านเราโอเคแล้วนะครับ คราวนี้การดูเหลี่ยมตัวเนี่ยเราดูยังไงก็ได้เนี่ยให้มันเป็นแปลงลบกระดานนะครับ แล้ว เจนต่อไปทำไงก็ได้ให้มันดูเป็นเรื่องของ
สี่เหลี่ยม
ปี๊บน้ำมัน รู้จักปี๊บน้ำมันไหมที่เราถือกัน 20 ลิตรอะอย่างนั้นอะ
ตอนนี้ก็จะพามาชมวัวล็อตต่อไปนะคะ
เป็นที่ตอนแล้วเป็นสายพันธุ์วัวอินเฮาส์นะครับอินเฮาส์ของเราคือเป็นวัวแม่
แองกัสปะเนี่ย
ไม่ใช่
ที่นำเข้าจากต่างประเทศบาซิเลียนะครับแล้วก็มาเป็นแม่นะฮะที่เข้ามาแล้วก็แน่นอนครับเรามาใส่เรื่องของผักเศรษฐกิจเข้าไปชิ้นส่วนเศรษฐกิจเข้าไป
โอ้โชว์ตัวแล้ว
นะครับ อย่างไอตัวแดงเนี่ยนะครับจะเป็น
ตอนแรกนอน
ลูกครึ่งนะครับ ระหว่าง
ลูกครึ่ง
ไอ้พระพรนะครับ ซึ่งมีความเป็นมาเรื่องของ เป็นวัวใหญ่แต่ไม่ใช่กระดูกใหญ่
ทอน
อืม
นะครับ เป็นวัวซากดี และสำคัญสุดก็คือเรื่องของสันในที่หน้าตักกว้าง คุณยิ่งมีสันในหน้าตักกว้างเท่าไหร่ คุณยิ่งมี ชิ้นส่วนที่ราคาแพงที่สุดของตัวเขานะครับ
เขาเรียกวัวไงถึงได้หันวะ
อืม
ตอนนั้นปุ๊บในการทำงานต่อเราก็จะมาใส่ตัวนี้ อย่างตัวนี้จะเป็นตัวสมบูรณ์แบบแล้ว
โย โยโย
นะครับ in-house เราทำแค่ 3F นะครับทั้งตัวผู้ตัวเมียเชือดหมด
โย โย โยโย
เราไม่เก็บนะครับ เราไม่ทำพันธุ์
โอ้โหถ่ายอะไรให้เห็นวะเนี่ย
นะครับ นี่คือวัวที่ ฝั่งแม่เป็นบราห์มัน 25% ฝั่ง
โยโย่ไม่ใช่หันตูดใส่เหรอ
แม่ แองกัส 25% มาผสมกับ
หัน
Shorthorn ที่เป็นวัวแดงนะครับ
หันหน้ามานี่
50% ก็เท่ากับทั้งหมด 3 สาย
ชนทองวัวแดง
มันที่ถ่ายอะไรมัน
25 25 นะครับแล้วก็50 ก็จะกลายเป็นวัวที่มีความเนื้อนิ่ม
เหมือนเราตอนถ่ายรูปเลยย้อนแสงก็สภาพเนี่ย
แองกัสขึ้นชื่อเรื่องของสายพันธุ์ที่ให้วัวเนื้อแดงที่นิ่มที่สุดในโลก เพราะนั้นเรื่องของเยื่อใยมันเป็นสิ่งที่ perfect มาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแองกัสมีข้อเสียคือโตขนาดเล็ก
ก็มอง
นั่นคือข้อเสียของเขา เพราะนั้นปุ๊บจะทำไงในเมื่อบ้านเรากิน อะไรกัน กินข้าวอะไรกันอยู่ตรงนี้ ข้าวอะไรผัดกะเพราบ้านเรามีการ cooking บ้านเรากินอะไรลาบใช่ไหมครับบ้านเรากันอีกน้ำจิ้มแจ่วต่างประเทศไม่มี เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจเหตุผลส่วนหนึ่งว่าทำไมเนื้อแดงบ้านเราถึงเป็นความนิยมมากๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็แบบไม่เจนจับในการที่แบบกินเรื่องของ มากิ้งหรือแบบว่าเรื่องของเขาเรียกกลิ่นของเนื้อเราไม่ได้คิดเพราะเราเจอสมุนไพร
นะหันหน้ามาแล้ว ตัวใหญ่อยู่นะ
มันดีจังวะ
ติดหน้า นอนกับขี้ไง
ครับ
หนุนตรงนั้นน้ำลายไหล ขี้มูก เป็นหวัดไหนได้นะ ขี้มูกย้อยเลย ไป มือดูกล้องหลังมันจะสวยไหม มิว
จับโทรศัพท์ดีๆนะจ๊ะ
วัวตื่นอุ้ยวัวตื่นปอนนะเมื่อกี้ อุ้ยน่ารัก
โอ้สวยมาก
เท่อะ
เฉียวมาก
สวยอ่ะ อุ้ยมันไอตัวออก เหรอ อุ้ยทำไมตาโบจังตัวนั้นน่ะ บอกตา
นะฮะชั่งน้ำหนักตัวนี้ไม่ใช่เป็นแบบสองใบนะจะเป็นแบบ load cell สี่ตัว
ชั่งน้ำหนักชั่งน้ำหนักเหรอเนี่ย
เวลาเราซื้อขายกันต่างประเทศเราจะมีกล้องนะครับในการดู ตัวมอนิเตอร์นะฮะบางทีคนที่อยู่ที่จีนนะครับอยู่ที่อินโดนีเซียเขาไม่ได้มาเราใช้เทคโนโลยีนะครับให้เขาดูแล้วก็ ไม่มี
พี่ทำให้ผมดู
ทำอะไร
แล้วก็มีภาพเปิดด้านข้าง
ทำอะไร ให้เพื่อนเล่นเหรอ
ไม่ใช่เปิดคลิปไง เปิดคลิปสวัสดีค่ะคลิปจะส่ง
นี่ไง
อันนั้นเขาทำแล้ว
ที่ต้องใช้ original ทำ สวัสดีค่ะหมิวเมียวค่ะอย่างเงี้ย
อย่าแซวน้อง
ตัดภาพมาที่วัว กล้องชัดมากเลยหมิว
ทั้งออนไลน์ ทางกลุ่มเคยทำมาประมาณว่า5 ครั้ง
ทำอะไรอ่ะ
จับวัว
จับวัวเหรอ
อันนี้พี่ก็จะสาธิตวิธีการโพสท่าคร่าวๆนะครับโพสท่าในสนามจะมีอยู่สองท่านะครับมี front profile กับ side profile มีสองท่านะ มี side profile front profile อ่ะเดี๋ยวลองดูก่อนนะ เดี๋ยวพี่ก็จัดท่าให้ดูก่อน เดี๋ยวตามมาจัดท่าให้ดูก่อน
ว้าว
ทำ
โอเค
ดูท่านะครับ
อ้าวโอเคนะโอเคนะ เดี๋ยวพี่ถามนี้นะคร่าวๆนะ ใครคิดว่าอยู่ front profile นะ อยู่ฝั่งซ้ายของพี่หน่อย ใครคิดว่าท่านี้คือท่า front profile อยู่ฝั่งขวา พี่อยากดูระดับของความรู้องค์ความรู้หน่อย
มี front profile กับอะไรนะ
side profile กติกาคือต้องดู front profile ก่อน แล้วก็ไป side profile ที่หลัง อันนี้คุณได้เห็นแล้วว่าสะโพกวัวตัวเนี้ยมันเปิดมากแค่ไหน
อ๋อ
มีตรงส่วนของการพัฒนาตรงส่วนของใต้ก้นน่ะมากแค่ไหนเพราะตรงส่วนนั้นจะเป็นส่วนที่สามารถขยายขึ้นได้มากนะครับ แล้วก็แน่นอนครับ เขามาดูเรื่องของอวัยวะเพศด้วยนะครับ ว่าอวัยวะเพศตัวนั้นใหญ่หรือเล็กมีผลต่อ
ดำนะ
การสืบพันธุ์ด้วย
แรงมาก
บุหรี่วัว
ไม่ต้องเสียใจไปไม่ต้องเสียใจไปเรามีคำถามกันต่อเรื่อยๆมีคำถามต่อเรื่อยๆนะโอเคไป
ยังหมูลี่อ่ะ
ตอนนี้นะคะ ก็จะพาไปดู พ่อแม่พันธุ์นะคะ
แม่พันธุ์นี่
เออ หาดูกันแล้ว
ไปดูคอกเขานะคะว่า มันเป็นอยู่ยังไงนะคะ
อ่ะสัมภาษณ์หน่อยนะคะ ขอสัม
โอ้โห แล้วกูตื่นมากเลยเหรอคุณน้าไหนขอถามหน่อยดิ สภาพหนูเหมือนคนหรอไหม
ถามว่าตอนนี้รู้สึกยังไงคะที่มาลุงเชาฟาร์มรู้สึกตื่นเต้นไหมคะคุณพี่
ดีค่ะคุณพี่แล้วหนูก็ชอบวัวตัวนั้นมากที่เจาะจมูก น่ารักมากเดินตามอ้อนไม่หยุด
อ๋อที่ฟาร์มนี้มีควายด้วยเหรอครับ
เซ็กซี่จัด
มึง
ไม่แน่ใจว่าฟาร์มนี้มีควายไหมแต่มีหมาที่เป็น
เป็นรัก
ตัวนั้น
มีแรคคูน
ชื่ออมยิ้ม
เออแรคคูน ตัวใหญ่มาก
งดให้อาหารค่ะเดี๋ยวถังแก๊สระเบิด
แรงมาก
นี่ค่ะเพื่อนเพื่อนสาวสวยนะคะ น้องครีมค่ะ
เลือดจ้า
น้องเดชค่ะ น้องเดช
อะไรครับเนี่ย
น้องเดช
น้องเดทด้วย
น้องมะเหมี่ยวน้องหนูหลิงค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับครับน้องครับน้องเบส
เด็ด
ได้อาหารมานะคะ ก็จะพาไปดู จะพาไปไหนนะ ไปสถานที่ต่อไป
ไม่ที่จะไป
ไปพ่อแม่พันธุ์ไง
ไม่ใช่ กลับแล้ว
ไปไหน กลับแล้วเหรอ
อ๋อไม่พอไม่พันอยู่ตรงไหนอ่ะ
มึงไปไหนนี่ ไปฟาร์มพ่อแม่พันธุ์เออพ่อแม่พันธุ์ถูกแล้ว
อ๋อ โอเค
อิ่มแล้ววันนี้
สวยไปเลยครับ
ไปท้ายสุดไม่สวย
มือหน้า
ครับ
อย่านะ
อยากได้เกือบสองบอกนะเดี๋ยวพี่ไป
ไอ
ไอตัวด่างนี่คือยังไงอะปั๊ม สีดำดำขาวอะนะเออทำไมอะทำไมต้องแบบ อ๋อ checker โอเค
อันนี้คือฟาร์มพ่อแม่พันธุ์นะคะ ไม่ได้ลงนะคะ แค่มาดูบรรยากาศ ไม่มีอะไรนะคะ
ใช้หญ้าเองปะ หรือว่าใช้ฟางหมด ปลูกเอง
อะไรคะ มีอะไรแล้วอ่ะ
มีปีมีด้วยเหรอ ไม่ค่อย ลากอะไร กินมี
เฮ้ยสระน้ำสวยมาก ดูนะคะ สระน้ำสวยมากเลยค่ะ สีอะไร สีครุ่น สระน้ำใหญ่มากนะคะเดี๋ยวไว้ระบบหมุนเวียนนะคะ อัตโนมัตินะคะ เนี่ย เห็นไหม ไหน เห็นไหมคะ ว้าว คุณพี่เขาก็กำลังยกหญ้าขึ้น นะคะ
อันนี้คือให้อาหารใน
นะคะ
QPR
อันนี้ก็คือฟาง อันนี้ก็คือที่เก็บอาหาร ของที่ลุงชาวฟาร์ม
ให้ทีเดียว แล้วก็เสริมด้วยหญ้า
ก็เห็นแล้วนะคะว่าบรรยากาศของฟาร์มพ่อแม่พันธุ์วัวเป็นยังไงเนาะ มีอะไรเอ่ย <laughs> เออแล้ว ต่อไปจะไปไหนกันต่อ ไม่รู้ค่ะ ไม่ให้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ คอกนะคะ เขานะ สระน้ำอู้ใหญ่มาก ว้าว น้ำน่าเล่นมากเลยค่ะ ใสกริ้ง
อ๋อ อ๋อ แต่ถ้าเป็นเลือดสูงก็ไม่ปล่อย
ว้าว โว้วแซ่บเนาะเป็นจะแซ่บ อุ้ยทำไมมันดูแบบพร้อมหน้าพร้อมตา กินใหญ่ กลัว